แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิด เขียนคุย โดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอน ทักษิณ ดิ้นให้ตายก็ไม่พ้นคุก คนจำนวนไม่น้อยในประเทศนี้แปลกใจว่า โมฆะบุรุษ อย่างอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ทำไมคนอย่างวิษณุเครืองาม ยังยอมรับใช้ หรือแม้แต่ธงทองจันทรางสุ ภูมิธรรมเวชยชัย พันศักดิ์วิญญรัตน์ รวมกระทั่งหมอเลียบนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี ที่เคยติดคุกเกี่ยวกับคดีทุจริต แก้สัมปทานดาวเทียม เอื้อประโยชน์ให้แก่บริษัทชินคอร์ปของทักษิณชินวัตรมาแล้ว ก็ยังยอมสยบและรับใช้สนองงานให้แก่ทักษิณมาจนบัดนี้ คำตอบง่ายๆ ก็น่าจะเพราะว่าคนเหล่านี้มีศีลเสมอกัน เพราะคนเราถ้าศีลไม่เสมอกันคงร่วมสังฆกรรมกันไม่ได้แน่นอน โดยเฉพาะอย่างวิษณุเครืองาม เจ้าของฉายานิติบริกร ในวัยย่าง เจ็ดสิบสี่ ปี และป่วยด้วยโรคไตอยู่ในขั้นวิกฤต ซึ่งต้องฟอกไตวันละ สิบ ชั่วโมง มิหนำซ้ำยังมีโรคตาด้วยอีกหนึ่งโรค แต่แทนที่จะได้พักผ่อน กลับยังต้องหอบสังขารขึ้นโรงขึ้นศาล เป็นพยานจำเลย ให้แก่อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ทั้งคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และคดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ไม่เพียงแต่เท่านั้น วิษณุเครืองาม ยังเป็นที่ปรึกษา คอยให้คำแนะนำ และดูแลสำนวนเอกสารคำชี้แจง ของแพทองธารชินวัตร กรณีถูก สามสิบหก สว ร้องศาลรัฐธรรมนูญ ให้ถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อันเนื่องมาจากคลิปอัปยศ เรื่องเขมร ซึ่งเข้าข่ายทรยศขายชาติ ในการสนทนากับฮุนเซน ผู้ทรงอำนาจแห่งเขมร โดยขณะนี้ แพทองธารได้ขอยืดเวลาส่งคำชี้แจง ให้แก่ศาลรัฐธรรมนูญต่อไปอีก สิบห้า วัน เป็นครั้งที่สอง หลังจากครั้งแรกครบกำหนด สิบห้า วัน เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา หากย้อนไปดูความสัมพันธ์ ระหว่างวิษณุเครืองามกับทักษิณชินวัตร ซึ่งต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับนักการเมืองในคอกเพื่อไทย ที่โดยธรรมชาติต้องจำยอมเจ้าของคอก อันเป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์ระหว่างนายกับลูกน้อง แต่สำหรับวิษณุเครืองามนั้น ไม่ใช่เพราะบุคคลนี้ ไม่ใช่นักการเมืองในสังกัดพรรคการเมืองที่ชื่อเพื่อไทย หรือนักการเมืองสังกัดไทยรักไทยในอดีต เพียงแต่วิษณุถูกดึงตัวมาใช้งานด้านกฎหมายให้แก่รัฐบาลไทยรักไทย ที่มีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี โดยได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรีระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า คำถามจึงมีว่าทำไมวิษณุเครืองามจึงต้องยอมรับใช้ทักษิณชินวัตรเหมือนทาสที่ปล่อยไม่ไป อันที่จริงแล้ววิษณุก็มีบทเรียนให้จำว่าเคยถูกทักษิณเทมาแล้วเรื่องการขอใช้วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามต่อสำนักพระราชวังทำบุญประเทศเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมัยที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลพรรคไทยรักไทย งานนี้ทักษิณชินวัตรถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่ากระทำการโดยมิบังควรที่ไปนั่งเป็นประธานพิธีในอุโบสถวัดพระแก้วเนื่องจากอุโบสถวัดพระแก้วเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับประกอบศาสนพิธีของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ครั้งโบราณจนถึงปัจจุบัน กรณีนี้ในเวลาต่อมาทักษิณชินวัตรได้โยนบาปไปให้วิษณุเครืองามในช่วงที่เป็นสัมภเวสีหลบหนีโทษอยู่ในต่างประเทศจากการกล่าวในรายการ Care Talk Clubhouse เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แคร์คิดเคลื่อนไทยทุกคืนวันอังคารที่มีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีเป็นหนึ่งในผู้จัดรายการซึ่งทักษิณในนามโทนี่วูดซัมได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องวัดพระแก้วผมไปทำบุญประเทศมัคคนายกประจำครม.คือวิษณุเครืองามซึ่งผมไม่รู้เรื่องผมทำงานอย่างเดียวเขาประสานงานทุกอย่างแล้วจัดทำบุญในวัดพระแก้วแต่เหตุการณ์ที่มีปัญหาคือตอนนั้นวิษณุเป็นรองนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่จัดการวิษณุทำหนังสือถึงสำนักพระราชวังเพื่อขอใช้วัดพระแก้วผมทำงานอย่างเดียวไม่รู้เรื่อง เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์วิษณุเครืองามในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากทักษิณชินวัตรโยนบาปให้ โดยวิษณุที่นั่งเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าไม่เป็นไรก็โยนมาเถอะผมเป็นรองนายกท่านเป็นนายกไม่เป็นไรเรื่องข้าวก็เห็นโยนให้คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์เรื่องบ้านเอื้ออาทรก็โยนให้คุณวัฒนาเมืองสุขไม่มีรัฐบาลไหนหรอกที่ให้รองนายกลุกขึ้นมาทำโน่นทำนี่โดยที่หัวหน้ารัฐบาลไม่รู้เรื่อง หลายเรื่องผมจำไม่ได้แล้วแต่บังเอิญผมเก็บเอกสารไว้หมด ถัดจากนั้นมาอีกหนึ่งปีคนไทยส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าวิษณุเครืองามที่โดนทักษิณชินวัตรผู้ซึ่งแม้แต่ฮุนเซนเพื่อนรักยังเพิ่งจะเอ่ยปากออกมาไม่กี่วันก่อนว่าเขาทรยศแม้กระทั่งชาติบ้านเมืองของเขาเองดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะทรยศต่อคนชาติอื่นอย่างผม แต่สำหรับวิษณุถูกทักษิณโยนบาปโยนความผิดให้ถึงขนาดนั้นก็ไม่เข็ดและไม่จำยังยอมสนองงานให้ทักษิณอีก โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบหก ในวันที่ทักษิณชินวัตรขอกลับเข้ามารับโทษ จากที่หลอกศาลหนีไปต่างประเทศนานกว่า สิบห้า ปี ปรากฏว่าวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ถึงกับเข้าไปอำนวยความสะดวก ดูแลความเรียบร้อยในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ที่จะใช้เป็นที่คุมขังนักโทษชายทักษิณด้วยตนเอง อีกทั้งต่อมาในภายหลัง วิษณุเครืองามผู้นี้ก็ยังเคยยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่า ทักษิณชินวัตรได้เข้าไปติดคุกในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า เข้าคุกนะ ผมยืนยัน คุณไปนึกภาพห้องขังเป็นลูกกรงลูกกรงซีกซีกซีก ห้องขังไม่ได้เป็นแบบนั้น ซึ่งผมเดินทางไปช่วงบ่าย ซึ่งคุณทักษิณเข้าไปก่อนแล้ว ช่วงขั้นตอนต่างๆ ผมไม่อยากไปยุ่งตอนนั้น มีขั้นตอนการถอดเสื้อ เปลี่ยนเสื้อ ถ่ายรูป ทำบัตร ตรวจโรค กักโรค เรียบร้อยแล้ว ก็มาส่งที่ห้องขัง เพียงแต่ทำดีสะอาดหน่อยเท่านั้น ปัดกวาดเช็ดถูห้องน้ำให้ดูดี เดิมถ่ายห้องหนึ่ง อาบน้ำไปอีกห้องหนึ่ง เราก็ติดฝักบัวให้เขา ก็จบเรื่อง ซึ่งตอนติดฝักบัวผมไปดู ตรงนั้นแหละคือห้องขัง และในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ วิษณุเครืองามก็ยังไปเป็นพยานฝ่ายจำเลย คดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ให้ทักษิณชินวัตร ต่อศาลแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นปากสุดท้าย ก่อนศาลจะนัดวันฟังคำตัดสินต่อไป จับยามสามตาดูแล้ว ทักษิณชินวัตรไม่น่าจะรอดคุก เพราะในระยะหลังมานี้ ใครก็ตามที่ใช้วิษณุเครืองามเป็นเนติบริกร ไม่รอดสักราย ดูเศรษฐาทวีสิน ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตัวอย่าง งานนี้ไม่น่าจะรอดทั้งพ่อและลูก รุ่งเรืองปรีชากุล